สวัสดีครับครูแต้สอนกีต้าร์นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนเพลง Love Scenario ของวง iKON นะครับ เพลงนี้มีหลายๆคนขอกันเข้ามานะครับ วันนี้ก็จัดให้แล้วนะครับ เพลงนี้ค่อนข้างง่ายมีแค่สี่คอร์ดเล่นวนทั้งเพลงนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการจับคอร์ดเบื้องต้นกันเลยนะครับ สเต็ปที่หนึ่งนะครับ เพลงนี้ไม่ต้อง capo นะครับ เพลงนี้ใช้สี่คอร์ดวนไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูภาพที่ขึ้นเลยนะครับ จะใช้ลักษณะคอร์ดประมาณนี้นะครับ คอร์ด C คอร์ดต่อมาคือคอร์ด D นะครับ คอร์ดต่อมาคือ B minor เซเว่น นะครับ หลังจากนั้นก็เป็น E minor เซเว่น นะครับ จะสังเกตได้ว่าจากรูปนะครับ มีแค่คอร์ดละสามนิ้วเท่านั้น เพราะฉะนั้นเพลงนี้มือใหม่สามารถเล่นได้นะครับ เป็นเพลงที่ไว้ฝึกเกาได้เป็นอย่างดีครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการจับคอร์ดก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปส่วนของ pattern มือขวานะครับ คอร์ดที่หนึ่งคอร์ด C นะครับ คอร์ด C อันนี้ปกติถ้าเป็นรูปเต็มมันจะเป็นการทาบช่องที่แปดนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเลียนแบบเสียงเปียโนแล้วก็แปลงมาให้เป็นกีตาร์ในเวอร์ชันที่ง่ายที่สุดแล้วก็เหมือนที่สุดนะครับ จะใช้นิ้วชี้นะครับ กดที่สายบนสุดนะครับ ก็คือสายหกนะครับ สายบนสุด ช่องที่แปดนะครับ และสายสองช่องที่แปดช่องเดียวกันนะครับ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับ หลังจากนั้นสายสามนะครับ เป็นช่องที่เก้านะครับ อันนี้ก็จะครบทั้งสามนิ้วนะครับ ถ้าใครไม่ถนัดที่จะกางนิ้วชี้แบบนี้นะครับ บางคนอาจจะใช้นิ้วโป้งก็ได้นะครับ ให้ได้สามเสียงนี้นะครับ ก็คือสายหก สายสาม สายสองนะครับ อันนี้ก็คือตามภาพที่หนึ่งนะครับ คอร์ด C อ่าแนะนำย้ำอีกทีนะครับ อาจจะเป็นโป้งแล้วก็ชี้กลางอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ก็อันนี้ที่ผมสาธิตให้ดูก็คือเป็นรูปแบบพื้นฐานที่สุดนะครับ ชี้กลางแล้วก็นางนะครับ หลังจากนั้นคอร์ดต่อมานะครับ คอร์ด D คอร์ด D คือรูปเดิมเลยนะครับ ที่เราอยู่ช่องแปดกับเก้านะครับ ให้เลื่อนไปสิบกับสิบเอ็ดนะครับ สายหกช่องสิบ สายสองช่องสิบ สายสามช่องสิบเอ็ดครับ จะใช้แค่สามเส้นเหมือนเดิมนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เส้นอื่นๆนะครับ ดีดเฉพาะเส้นที่เราจับพอนะครับ คอร์ด C นะครับ ย้ำอีกครั้ง คอร์ด C ช่องแปดนะครับ คอร์ด D ช่องสิบ คอร์ดต่อมานะครับ คอร์ดที่สาม B minor เซเว่น นะครับ ไปช่องที่เจ็ดนะครับ สายหก สายสาม สายสอง ช่องเดียวกันหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ใช้นิ้วอื่นได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ โป้งชี้กลาง โป้งกลางนาง โป้งชี้กลางก็ได้ หรือจะใครทาบพอได้ก็คือโป้งข้างบนทับอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือทับไปเลยก็ได้ครับ ได้เสียงเดียวกันนะครับ หลังจากที่เราจับ B minor แล้วช่องที่เจ็ดนะครับ รูปเดิมนะครับ E minor เซเว่น ช่องที่สิบสองนะครับ ถ้าใครใช้กีตาร์สาย N นะครับ กีตาร์ classical guitar นะครับ ก็จะมี ก็จะเป็นสุดคอพอดีนะครับ คือสุดกับตัว body พอดีนะครับ ถ้าเป็นกีตาร์โปร่ง ส่วนมากสุดตรงนี้คือ สิบสี่ นะครับ แล้วก็นับถอยมานะครับ สิบสาม สิบสอง นะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีสองจุดให้เล็งด้วยนะครับ ยังไงลองเล็งดูนะครับ จากเจ็ดมา สิบสอง ครับ อันนี้ก็คือวิธีการจับคอร์ดทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้น step ต่อมานะครับ เราจะลองมือขวากันก่อนนะครับ ในคอร์ดที่หนึ่ง สอง และก็สามนะครับ มือขวาจะเหมือนกัน และคอร์ดสุดท้ายนะครับ จะเปลี่ยนมือขวาเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวดูตามภาพที่ขึ้นก่อนนะครับ คอร์ดที่หนึ่งนะครับ คอร์ด C เรากลับมาจับคอร์ด C ที่ช่องที่แปดนะครับ ช่องแปด สายหก สายสองนะครับ ช่องเก้า สายสาม ภาพที่ผมขึ้นนะครับ ก็จะเป็นหกนะครับ หกนี่คือขวานะครับ มือขวาสายหก ช่องที่แปดนะครับ คือเราจะดีดมือขวาลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นนิ้วโป้งนะครับ แล้วก็นิ้วสองนิ้วนะครับ สายสามสายสองก็จะนับเป็นคู่ก็ได้นะครับ โป้งคู่ หลังจากที่เราดีดจังหวะที่หนึ่งนะครับ ตึงคู่แล้วก็โป้งตามไปเลยนะครับ เว้นนะครับ คู่โป้ง แล้วก็เว้นอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นโป้งคู่โป้งนะครับ อันนี้ก็คือจะจบห้องนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมลองทำต่อเนื่องนะครับ ตึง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 นะครับ หรือจะตามที่ผมขึ้นให้ท่องก็ได้นะครับ วิธีท่องจำคือโป้งคู่โป้ง โป้งคู่โป้งนะครับสำหรับคนที่เคยเรียนดนตรีมานะครับ เรื่องนับจังหวะผมเขียนแนวล่างไว้นะครับ ก็คือ one two and and four and นะครับ จังหวะนะครับ หนึ่ง สอง และ และสี่และนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่รู้เรื่องทฤษฎีการนับจังหวะหรืออะไรก็เล่นตามผมไปเลยนะครับ อันนี้คือรูปแบบมือขวาที่จะใช้กับสามคอร์ดแรกนะครับ คอร์ดที่หนึ่งนะครับ C ย้ำอีกครั้ง หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวไปคอร์ดที่สองกันเลยนะครับ มือขวาเหมือนเดิมนะครับ ก็เลื่อนช่องที่แปดไปช่องที่สิบนะครับ แล้วก็ใช้มือขวาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือโป้ง คู่โป้ง โป้ง คู่โป้งนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือคอร์ดที่สองนะครับ คอร์ดที่หนึ่งย้ำอีกครั้งนะครับ คอร์ดที่สอง นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ มือขวา หลังจากนั้นคอร์ดที่สามมือขวาก็ยังเหมือนเดิมนะครับ คอร์ด B minor นะครับ ช่องที่เจ็ด สายหก สายสอง สายสามนะครับ ก็ช่องที่เจ็ดหมดเลยนะครับ ก็มือขวาเหมือนเดิมครับ นะครับ อันนี้ก็จะจบคอร์ดที่สามนะครับ เดี๋ยวผมเล่นทวนสามคอร์ดอีกทีนะครับ มือขวาจะซ้ำกันหมดนะครับ ถ้าใครอยากให้ได้เสียงกระด้างกระด้างเหมือนเสียงเปียโนใน ในมิวสิกวิดีโอนะครับ ซึ่งผมแปะลิงก์มิวสิกวิดีโอต้นฉบับไปแล้วนะครับ ก็ให้ใช้นิ้วโป้งนะครับ เล็บใช้เล็บนิดนึงนะครับ ถ้ามีเล็บนะครับ เอาเล็บจิกๆ นะครับ อันนี้ก็คือจบสามคอร์ดนะครับ ลักษณะประมาณนี้ ทีนี้มาดูคอร์ดสุดท้ายกันครับ มือขวาจะไม่เหมือนสามคอร์ดแรกนะครับ มือขวามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เดี๋ยวดูภาพที่ผมขึ้นได้เลยนะครับ สำหรับคอร์ดสุดท้ายนะครับ มือขวาจะเป็น อ่าเดี๋ยวเรามาจับ E minor กันก่อนนะครับ ช่องสิบสองนะครับ มือขวาจะเป็นโป้ง คู่โป้งโป้ง คู่โป้งคู่นะครับ อ่าลองทำตามกันช้าๆนะครับ เป็นโป้ง คู่โป้ง โป้ง นะครับ ให้เบิ้ลโป้งมาเลยนะ โป้ง คู่โป้ง โป้งนะครับ แล้วก็ คู่โป้งคู่นะครับ ต่อเนื่องกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นคอร์ดสุดท้ายจะยากกว่าสามคอร์ดแรกนะครับ ต้องฝึกมือขวากันนิดนึงนะครับ นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ โป้ง คู่โป้ง โป้ง คู่โป้ง คู่นะครับ หลังจากนั้นให้รีบกลับไปคอร์ดที่หนึ่งด้วยความรวดเร็วนะครับ ก็เลื่อนนิ้วชี้ลากมาก่อนนะครับ ถ้าจับคอร์ดด้วย มือซ้ายนิ้วชี้ข้างบนตามแบบผมนะครับ ก็เลื่อนมาก่อนนะฮะ แล้วค่อยๆมาปรับ นะครับ ก็จะครบชุดของมันนะครับ หลังจากครบชุดของการเล่นนะครับ ก็ให้เล่นวนไปเรื่อยๆนะครับ จนจบเพลง ซึ่งเนื้อเพลงเนี่ยผมก็ได้เอามาจากเว็บต่างประเทศนะครับ แล้วก็มาปรับแก้ให้ตรงกับเวอร์ชั่นที่เราใช้กันในคลิปนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปโหลดเนื้อเพลงกับคอร์ดได้นะครับ ที่เพจ Facebook ครูแต้สอนกีต้าร์นะครับ เดี๋ยวผมย้ำคอร์ดสุดท้ายอีกครั้งนะครับ หลังจากเราจับ E minor ช่อง สิบสอง นะครับ สิบสอง สิบสอง เล่นโป้งคู่โป้งโป้งคู่โป้งคู่นะครับ เรียกว่าแทบไม่ได้หยุดเลยนะฮะ มีเว้นแค่จังหวะและของหนึ่งแค่นั้นนะครับ หนึ่ง สอง และ หนึ่ง สอง และสาม และสี่ และนะครับ หลังจากนั้นถึงจะกลับไปคอร์ดแรกนะครับ ทีนี้ผมจะเล่นทั้งเซตให้ดูอีกครั้งนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดของเพลง Love Scenario นะครับ จะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันนิดนึงตรงท่อนบริดจ์นะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าเราลองเอามาเล่นไปลองไปด้วยกีตาร์ตัวเดียวอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ pattern เดิมไปเลยนะครับ แล้วก็เล่นวนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ สำหรับเพลง Love Scenario นะครับ ก็ถ้าผมออกเสียงชื่อศิลปินหรือชื่อเพลงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กด Subscribe ให้ครูแต้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ